สบายดี
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน มื้อนี้พาทีมงานมาหาหน่อไม้เนาะ สาวแปรไปก่อนแล้วพี่น้อง จักอยู่ไส ฮ้อน ฮ้อนแดด เอ้ย บ่แม่นฮ้อนแดด ฮ้อนอากาศ แดดบ่ปานใดดอก อู้ พี่น้อง นักฮ้อง ออกมาเรียบร้อย หน่อไม้ไฟไหม้พี่น้อง แปะปลดให้อีร้อยเลยข้างหลัง นี่กระแจรถนะ ขี่รถมา เอ้ย มันเป็นกอหน่อไม้ไผบ้าน บ่แม่นหน่อไม้อันไผป่า มันก็เลยหก นี่ เออ บ่เห็นดอก คืออยู่ทางเทิงนะ หน่อไม้ไฟไหม้มันสิอ่อนนะ
เอ้ย หดคันโต๊ะ
นี่ ได้แล้ว เดินไปตกลง หกเนาะ ไฟไหม้ป่ามันหกอยู่ อันนี้นะมะม่วงอยู่อันแคมห้วย นาเขาเจ้า คันสุกนี่นะ ไผก็กินบ่เบิดดอก หล่นกองแบบนี้ มะม่วงปีนี้ดกเนาะ โอ้โห โอ้ย ว่าแม่นใบตอง มะม่วงอันนี้ มะม่วงกระซอ มะม่วงส้มหน่อยๆ เด้ กินส้มแซ่บๆ บ่เจ็บท้อง <coughs> ขี่รถจักรมาผู้ใดมื้อนี้ อันนี้เป็นมะม่วงปุ้มเนาะ ไข่ลวกเนาะ นี่ก็ดกคือกัน ช่วงนี้เลาะแต่ป่าหน่อย ที่ฉันอยู่บ้าน มาฟังเสียงนักฮ้องอยู่ป่า มันเป็นธรรมชาติดี โอ้ ทีมงานเฮาอยู่เทิงกอหน่อไม้พุ้น มีหน่อไม้ติแปะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำทีมงานมากัน มาสี่สาวมื้อนี้ มาสี่คนได้มื้อนี้ <laughs> สาวขาวอยู่ใน สาวแปรก็อยู่เทิง ลัดขึ้นไปแล้วเมื่อกี้นี้ บ่เห็นหน่อไม้ก็เลยลงมา เขาพัดเขาเห็นเขา โอ้ เป็นกอหน่อไม้ไฟไหม้เนาะ มันป่ง ยามนี้นะฝนบ่ตก มันเป็นหน่อไม้ไฟ หรือว่าหน่อไม้ไฟไหม้นั่นแหละ หน่อไม้ธรรมดาก็ออกกัน ฮอดฤดูยามใบไม้ป่งนะ หน่อไม้มันก็ป่งคือกัน ฝนบ่ตกเทื่อบ้านเรา เห็นแต่ไปตกทางอื่น แต่ละหน่อไม้คือบ่เห็นมันลงมาจากเทื่อ เห็นแต่คนบัดนี้ ขี่ลงมาเด้อ ขี่ลงมาเด้อ แหนงมันเนาะยามนี้นะ สาวขาวบอกว่า ข้ามปอกหน่อไม้ยามนี้นะ แหนงมันหลาย <laughs> ทีมงานผู้ชายบ่ได้มามื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งสาวแปร เราว่าเราเห็นหน่อไม้ ป๊า ດຽວ ແປັບໜຶ່ງເດີ ຖ່າຍຮູບ ເຄຍດູ. ປາດຕິ ຄືຊິບໍ່ແມ່ນເທື່ອທີແລກແລ້ວບັດນີ້ ຢາກມາອີກ. ໜໍ່ໄມ້ໃຫຍ່ເນາະ ໄປເນາະ. ຢູ່ເດ້ ເສຍລົງອີກດູ. ເອີ ຍັງຢູ່ພີ້. ເອີ ນັ້ນແຫຼະ
ແຮງໂພດ
ຕົວນັ້ນ ບໍ່ ຕົວນັ້ນ ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ຖືກແລ້ວ ນັ້ນແຫຼະ ເລິກໆ ເລິກໄປ. ປາດ ໜໍ່ໄມ້ງາມ ມັນຄືຊິບໍ່ມີຄົນຫານຳເນາະ. ຈັບມາເບິ່ງດູ. ວ້າວ ໃຫຍ່ສຸດແລ້ວຍາມນີ້ນະ. ແຫ້ງໆ ນີ້ກໍມີໜໍ່ໄມ້ ແຕ່ວ່າແຖວນີ້ນະຊຸ່ມກວ່າຢູ່ເທິງ. ມັນກຳລັງປົ່ງ ໄຟໄໝ້ປ່າແລ້ວມັນອອກ. ນີ້ ເອົາໜໍ່ໄມ້ ເອີ ມີໜໍ່ໄມ້ເນາະ ກໍມັນຂຽວເລີຍ ຊິອອກ ຮ້ອນທີມງານເຮົາ. ປາດ ມົດແດງ ໃຜມາຊົນມັນນີ້? ຂາວຊົນ ລອຍຊົນ. ຄັນໜັກໆ ມັນມີໄຂ່ມັນໂລດ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີ ແຕ່ແມ່ ແຫ້ງໆເນາະ ແຕ່ວ່າມີໜໍ່ໄມ້ເສີຍ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທີ່ມາຂອງຄຳວ່າ ເຖິງຊິແຫ້ງແລ້ງ ແຕ່ກໍບໍ່ແລ້ງນ້ຳໃຈ. ເອີ ກໍໜໍ່ໄມ້ກໍຄືກັນນັ້ນແຫຼະ ແລ້ງກໍຍັງມີໜໍ່ມັນເສີຍ. ໄປ ອັນນີ້ນະ ກົກເຂືອງ ຫຼືວ່າຫົວເຂືອງເດ້ນີ້. ເອົາບໍ່ລະ ໃຫ້ມີດເດ້ หั่ນມາດິ ລວກກິນກໍໄດ້ ຄັນອ່ອນໆ ເອີ ໂອ້ ງາມ ມີໜາມອີກເດ້.
ກົກຫຍັງນີ້?
ກົກເຂືອງ. ເອີ ກໍໂອ້ ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້.
ນີ້
ຕາຍກ້ອງຢາກຫົວເດ້. ເອີ ໜໍ່ໄມ້ນ້ອຍ
ນີ້ອັນນີ້
ໄປສັບດູ. ອີດອຍແຖວ ໂອ້ຍ ໜໍ່ໄມ້ນ້ອຍ ລອຍ ໂອ້ ນັ່ງຂະເໝົາຢູ່ເທິງ ບໍ່ຈັກຄົນ ບໍ່ຈັກໝາ ໂອ້ ນ້ອຍ ຕົວໃດອ່ອນໆ ຫົວເຄື່ອງ ນີ້ ຍອດງາມໆ ຕົວຍາວແລ້ວ ແລ້ວມັนຊິບໍ່ອັນງາມເທົ່າຕົວອັນສັ້ນ. ວ້າວ ງາມ ນີ້ ແປ ບໍລິຈາກສຽມດ່ວນ. ຖ້າມັນແຕກແລ້ວເຮົາເຄ່ຍເບິ່ງ ມັນເປັນໜໍ່ໄມ້. ວ້າວ ມາພີ້ ທາງເທິງໄດ້ເຄ່ຍຂອງຕົວແຕກໆ ບ່ອນເຈົ້າມີດກໍພຸ້ນ ທາງເທິງພຸ້ນ ເອີ ບໍ່ ທາງເທິງ ງາມເນາະ. ມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້ຂາວເນາະ ຍາມນີ້ເນາະ ອາດຊິແນມບໍ່ເຫັນ.
ອາດຊິແນມບໍ່ເຫັນ ມັນຢູ່ໄກ.
ຝົນບໍ່ຕົກກໍອອກພີ່ນ້ອງ ຄິດເບິ່ງ ຄັນຝົນຕົກກໍຊິສ່ຳນັ້ນໄປເນາະ.
ແມ່ນ ມັນຢາກອອກ
ຢາກອອກ ຍາມຮ້ອນຍາມປົ່ງເດ້ໜໍ່ໄມ້.
ຍາມລະດູໃບໄມ້ປົ່ງ
ຍາມນີ້ລະດູໃບໄມ້ປົ່ງ ໜໍ່ໄມ້ກໍປົ່ງ ງາມ ແກງກໍຫວານ ເກ່ຍເຂົ້າໄປອີກ.
ມີສຽງຄົນແນ່ ເຂົາຢູ່ນະ
ຖຽງເຂົາຢູ່ນີ້ ໃຜບໍ່ຢູ່?
ເຂົາຜູກມັນ
ມັນຄືບຸນບໍ່? ໃສ່ເລີຍ ໃສ່ຂາວໜໍ່ໄມ້ເທີ
ຂາວໃສ່ກະຕ່າແລ້ວ.
ອໍ
ແລ້ວກໍ
ແຈກທຸເລຫາໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ໃຜແຕ່ງຕົວງາມໆ ຢ່າຄິດວ່າຊິເຂົ້າກໍໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວຂີ້ ບໍ່ວ່າຊິງາມຄືເກົ່າ ຂີ້ຮ້າຍເດ້ໜໍ່ໄມ້. ຂາວມາດູມີດ ນີ້ແປໜໍ່ໄມ້ ເອົາສຽມໃສ່ໄປກໍໄດ້.
ບໍ່ເຫັນ ປາກົດເອົາໄປກໍຫົວໄປ
ແທ້ແລ້ວແປມາຊັກນຳເຮົາພີ້. ເກີນຄາດນະ ຕອນແລກມານະວ່າຊິພາກັນເມືອ ຈົນບໍ່ເປີດຮອດກ້ອງ ຫາໄປຫາຢູ່ວ່າມັນແຫ້ງ. ງາມອີ່ຫຼີ ຕະປູດມັນເນາະ. ທັບໄປ ມັນມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້ຂາວ.
ตาหาหน่อไม้ มือซับมัน หลายอีหลีแล้ว
ไปถากออกซอยหมู่แม่อันนี้
ฮะ
ถากออกเพื่อซอยหมู่
เด้ถากออก ถากอะไรก็บ่เบิดดอก ต้นไม้มันมาเลย
ถากออกไว้เพื่อหมู่
สาวขาวบอกให้ถากออกไว้เพื่อหมู่ กกงิ้วก็ได้
เพราะว่าแม่คนบ่มัก
ไป ไป พิลักพิลักพิลุกทุลักทุเลอยู่ หาหน่อไม้ยามแล้งยามมันแห้งๆ อันนี้พี่น้องเบิ่งสีมันเด่น กอมันเป็นสีเขียวนะ มีรสหน่อมัน เขียวเขียว วางนี่มันซุ่มแล้วมันเขียว บ่อนทางเทิงที่ลัดหามานะมันแห้ง แต่ว่านี่มันซุ่มมันเขียว เขียวแล้วมันสิมีหน่อไม้ เมื่อยละ เมื่อยละ มาสวยมา 9 โมงพุ้น ขี่รถจักรมา เบิ่งดูหน่อไม้นะ โอ้ ทีมงานเอาอันทานตะวันมา ป๊าด ดีๆ มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เถิงกระตาไง เบิ่งกระตาเบิ่ง
จนหนัก เอามาตอนแรกเฮาคิดว่าสิบ่ได้เนาะ แต่ว่าพอมายับมาลุ่มๆ แล้วมีหน่อไม้ คันหาลงไปลุ่มๆ ให้ก็ได้หลาย แต่ว่าเฮาพอแล้ว หาพอได้กินแล้วก็เมือ มันเมื่อยเนาะพี่น้อง มันบ่ได้แดดปานใด แต่ว่ามันร้อนอากาศนะ
มันเอา
ร้อน อ้าว บ่มีฝนเด้บ้านเรานะ มันแห้งแล้ง อ่ะ ป้อนดูสักคำ ขนม <laughs> เมื่อยแล้ว เพิ่นพาชวนมานะ ชวนมาตั้งแต่ 6 โมง
ก็ได้ว่าแซ่บกว่ากันนะ
แม่ของสิว
มันยังสิวขึ้นเด็ด
สิวตัวมันใหญ่ บ่ได้แม่นสิวเฮานอนดึกๆ แล้วมันเป็นสิวแบบ สิวรอบเดือนของผู้หญิงเลย เมือแล้วทุกคน เดี๋ยวเอาหน่อไม้มาอวดอีแม่เนาะ อีแม่เราดีใจเด้ เราเห็นหาหน่อไม้ได้หลาย คือเบิ่งแล้วเราต้องตะลึงแน่เลย ตะลึงตกใจ ใครแต่ว่าขี่รถจักรมา คันบ่ขี่รถจักรมาเนี่ย อุ้ย ไห้แน่นอน เมื่อย บ่ไหว เถียงนา เถียงหลังใหญ่ จักหน่อยก็ฮอดยามนาแล้วเนาะแป้น สองตัวแหละนำหลังเนี่ยค่ะ ขี่รถซ่าๆ แล้วถามันอย่ามันเมื่อย มานำหลังเขา มานำเจ้าของ
มันไปเห็นน้ำจ้ะ
เออ เพิ่นแว่น้ำ เพิ่นเห็นน้ำ เพิ่นแล่นใส่น้ำ ลงไปอาบน้ำ มันก็แล่นต่ออีก ไปก่อนไป ลงไปอาบน้ำ อีแหลมกับบักน้อย คันนั้นมาตุ้ยยังๆ นี่ก็มานำกันเลย มาตุ้ย เมื่อยฮ้อน หัวจนยองหมด <laughs> ไปหมุนก่อนเอาใหม่
เขาเห็นนั่นแหละ
ขมเมา ขมเมา
ตกใจ
โอ้ย เอาคุกมาก็เอามาอีกแล้ว
แล้วก็จุบหัวอีกเลย
ขาวเหมาหน้าแซง แซ่บเลยเนาะ หน้าแซงบ่ได้ขมได้ ขาวเหมาแซ่บซื่อ
หน้าแซงซื่อ
เขามาแต่เมืองจำพร
เมืองสองคอน
จำพร
โดย โดย
มาแต่อีก
คือดีไม่เห็นเวียต้องถือของเลย
ตัวมันสิหวานแล้วก็สิแซ่บกะหน่อมันนี่แหละ
เออเนี่ย
หักออกเด้อหน่อไม้ดำๆเนาะให้บ่ให้แกะเด้ออันตัวดำๆนะไว้นะตัวมันแก่น่ะบ่เอา มันจังเวลาเราแกะแล้วแล้วเราก็ใส่หม้อเลย
โดยมือโดย
สอนเด็กน้อยเราบ่ได้เฒ่าดอกเราสอนเขา เขา
เอาไม่ไปนะ
บ่ค่อยจัก เขาบ่ค่อยจักหยัง
เราเห็นแล้วเนาะนี่
หาหน่อไม้ คนหาจักจั่นหลายๆคันเอาไปป่าบ่ได้เป็นตาย้านเด้อทุกคนเลยคนหลาย
เราก็อยากให้เขาลักรถอันนี้ก็
ย้านแต่เขาลักรถเนาะแต่ว่าในป่านั้นมีแต่คน
เขาก็อีร้อยไปเอารถนะจำมาลักรถ
เสียงสุเพิ่นโง่รถเด้โค้งไปโค้งมา โอ้โทรศัพท์สาวขาวบ่าวแชตมาตุ้ง อันนี้บ่แม่นแชตเด้อเนาะเขากดไลค์
เขานอนแล้ว
เด้ทุกคน
เมื่อคืนนี่นอนไปน้ำพังเสียงเทศไปน้ำ
นี่งามเลยขาวหวานผม จั๊วะ แกะหน่อไม้แล้วเดี๋ยวทุกคนกินข้าวอีแม่ละหาข้าวมากิน ปิ้งปลาตำบักถั่ว เนื้อกินแซ่บเลยนี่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  ก็ปิ้งปลา
หิวข้าวแห้ง
มาเลย
ไม่ได้คนกินข้าว
มาเดี๋ยวทุกคนกินข้าว
นั่นคือข่าวเด้อ
เฮาไปหาหน่อไม้มื้อนี้ได้ยินเสียงสาวขาวไห้ในกอหน่อไม้ไห้อยากมา
มากันหิวข้าว
ไม่หาย
เดี๋ยวทุกคนกินข้าวเดี๋ยวเราสิกินข้าวกันเนาะจังสิไปตักหน่อไม้ หิวแล้วตอนนี้
ลักรถ
ยามาซับ
ลักมาเนาะ
อ้ามันก็ดำ มีดแหละ
เออจะซอยอันนั้น
ซอยเคียงเอ้ยคางเอ้ย <laughs> ซอยเคียงซอยคางซอยหยังก็ เครื่อง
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 เออ เออเออเออ
ขอบคุณมาตกกระดำเป็นอะไรมันทุกหอนแห้ง
เข้าพ้นสิตกวันที่หนึ่งสิตกอยู่บ่
งบเพนที่ตกเด้
ผ่านมาแล้วบ่ตัวผ่านมากะจนว่าเก็บเสื้อผ้าไว้มื้อนั้นน่ะเก็บไว้เบิดเสื้อผ้าน่ะอุ้มไป
จะฝากกันจนบดสัก
เออนาน <laughs> เอื้อนน่ะซักแล้วเราไปเก็บไว้จนเบิดเสื้อผ้ามื้อแลงว่าตกแท้ๆลมอึ้นอึ้นคึบมาสักพักหนึ่ง
ลมมา
หยังก็ จั่งใดเบิดดาวเดือนออกมาคือเก่า ฮอดบ่ครึ้มซ้ำแจ้งออกแจ้งออกไปเบิดมีแต่ลมบัดนี้ลมอึ้นอึ้นเอาขี้ฝุ่นมาแทนวู้ อย่ามาจักเทื่อว่าพายุนั่น
ตะนาย
อย่าปาดซี้นลงนำเด้อเอาแต่หน่อไม้บ่เอาซี้นคน เด้เนี่ยซองหน่อก็ได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ยพอแกงเนาะไปเนาะเป็นเอาไปเนาะนะขาวเนาะ
นี่คนอะไร แปลมาอยู่เลย
ซักแล้วหลาย เดี๋ยวจะไปต้มให้มันจืดเนาะ เอาหัวนี่ใส่น้ำในหัวเครื่อง
เครื่อง
เครื่อง หัวเครื่อง <laughs> สิว่างามเนาะเดี๋ยวเอาไปต้มก่อนให้มันจืดจั่งกินได้ แบบนี้บ่ไหวขม เดี๋ยวสิต้มให้มันจืดแล้วจั่งแกง ประมาณ ครึ่งชั่วโมง คือกับมื้อนั้นแหละแต่ว่าอันนี้มันสิจืดไวกว่าเราหามาเอง เนี่ยทุกคน อันนี้ข้าวเบื่อเนาะแล้วก็หน่อไม้เราตำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสิมาคนใส่กันกับปลาแดกเนาะบ่ได้แกงเด้สิปรุงสิหมกเอาน้ำปลาแดก อันนี้แป้งนัวแป้งนัวกับปลาแดกปนกัน
คือเลขสามอย่างบอกมาเบิ่งมีทางปลานะ
คนให้มันเข้ากัน แม่เลขออกยังแม่
ใช้ที่ทันจ้ะ
บ่ทันได้ออก
จะนอนก็ออกแล้ว
ทีมงานเราไปเบิดแล้วพี่น้องไปบุญบั้งไฟเราบ่ได้ไปรถมันเต็มเด้สาวแปรก็ไปกับน้องลอยสาวขาวกับบ่เปาะบ่แอกกับบ่ต้นเฮาก็ขี้
เลยบ่ได้ไปบ่
เลยบ่ได้ไปที่แท้ก็เฮาย้านบั้งไฟแหน่เฮาก็เลยบ่กล้าไปข้าวเบื่อบ่หลายโพดบ่ปะซูน
ทำเรื่องอะไรมันคือแก่
บ่แม่ แม่ข้าวเบื่อหลายโพดบ่จัง
หลายโพด
ตักให้ไก่กิน
โยกจักตักถิ่นไม่ได้เอา
เด้นั่นหลายโพดอยู่
พอดีแล้ว
ฮะ
ผู้มักกระเบือผู้มักกระว่า
มาแล้วบ่จักผู้ไปเล่นบั้งไฟมาอีหลี คือมาไวแท้
ปลอดภัยบ่ตายจักคน
ไว้กินได้บังคลาม
บ่ได้ดูเด้
เขาประสู้นี่ เออไอ้แอ๊กนั้นแล้วบ่จะ
แล้วก็ตามด้วยใบหมักสังบัดอันนี้ใบหมักสังแล้วก็แยงแห้ง
คงมีชื่อก็บ่ได้ เจ้าไปไต้หวันบ่
เจ้ากระตากับบางใจไปรถกับบางใจ
ของใครจะแกะอันนั้น
ต้องขอไอ้นี่
ไปแกะนั่นน่ะ
ไปหวีผมอยู่
กินบังคลาม <laughs> ไปเสริมความงามก่อน
บ่ผมน่ะมัน
ใครมา
ห่อกันโพดจนเอามือ ผ่านเขากำมือ
มาใคร บ่เซ็งร้อยบ่เซ็ง
เนี่ยกูเบียด
กระต้นว่าใจกับบางใจ
มันสิไปเตะบานหมดแล้ว
ไผแม่
ไปบ้าน ขำเลย
โคตร โคตรตีเป็นเงินราคาถูกเลย
นี่ได้แล้ว
31
งามเสย
โอ้ย
ต้นแมงไปไล่งัวแล้วแบบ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 
โอ้สองสไตล์สลาวสบายดีพี่น้อง
อะไรนะ
แต่เพราะเฮาจังบ่ได้ซื้อเนาะกินเนาะไปเนาะแบบเฮาฮู้ว่าเอื้อยเฮาสิ
สิเฮ็ดให้กินอยู่เพิ่น
สิหมกหน่อไม้
บ่พี่น้องประชาชนเพิ่นไปเองนะแนวกินนะซื้อแต่บังคลามแต่เวลาไปเอื้อยไปนำนะคันแนวกินนะเต็มไม้เต็มมือ
เอาน้องก็ต้องเอาประสบการณ์จากเอื้อย
แล้วจังหวะ
เอื้อยบ่บอกบ่สอนก็บ่ฮู้หยัง
อันแรกเอื้อยพาซื้อข้างนอกน่ะบ่ซื้อ
ปะ
ใช่
ไปใหม่ชูไปซื้อใหม่
ไปบุญใหม่
ไปบุญใหม่
คันเอื้อยไปนำนะมักข้าวโพดมักข้าวโพดมักสมหมากหยังสารพัดเต็มไม้เต็มมือบัดเข้ามานะพี่น้องได้แต่บักข้าวหลามเฮาก็เลยบ่อยากกิน
เดี๋ยวสิบอกตรงๆบ่มีคนจ่าย
เออแม่
เฮาก็บ่ได้มีคนจ่ายเฮาจ่ายเอง
เอาไปกับเอื้อยให้เอื้อยจ่าย
แม่นความสันสิเอื้อนเอื้อยเนาะ
น้องขี้ที่เนาะพี่น้องเนาะ
เอาง่ายๆกับไปน้ำผู้ใหญ่มาบ่กัดเนาะไปมีแต่กัดมีแต่เอื้อยเฮาสิกัดมา
ไม่ได้มีบ่มีบ่
มันเข้าหลังนึง
อันตัวสุดท้ายนะมีแต่ข้าวเบื่อ
ตอนได้ไม่ได้กับเบื่อ
ใส่เบิดอันนี้มีแต่ผัก
อืม
ตัวสุดท้ายมีแต่ข้าวเบื่อกับใบมักซัง
คือพักไป นะจอจานนะกาแฟนี่เนาะ
ที่แท้หน่อไม้นะบักหลายนึงจักว่าสิเค็มบ่จัก
ทำไมจะแก มีแต่ของข้าวค่ะเนี่ย
เบิ่งกัน
เขาเท้าคันเขาได้เป็นแข่งขันเขาจุก มือได้ห้าลิตร
ได้หาหมกทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปหมกเนาะ โอ้เบิ่งแหน่ พากันมาแต่บุญ
ไปล้างมือไปแม่อุ้ย ให้อยากกินไปล้างมือไปกันนะ
ฮ้อน
บุญมีบุญมี
คนมีบุญ
ก่อน
สุกแล้วเนาะทุกคนจนมื้อ หนึ่งจักมันจักนาทีบ่ได้นับดอกเป็นชั่วโมง <laughs> เดี๋ยวเบิ่งหน่อไม้เฮาว้าว นี่หมกสุดท้ายเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวซิมเบิ่ง แซ่บ มาเด้อทุกคนกินหมกหน่อไม้ หอมใบมะขาม หลายคลิปก็สิเห็นแต่ แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องก็สิเบื่อกันเนาะ ก็เลยคลิปนี้ก็เลยหมกใส่ใบมะขาม บอกได้เลยว่าสุดยอด กินกับข้าวสุก ข้าวเหนียวร้อนๆ ต่อไปเราก็สวยแล้ว เป็นเมนูที่ว่าอีแม่แล้วก็ซอแปแล้วก็หลาดมักเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่าวกอกับอีพ่อบ่มักหน่อไม้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้อง คลิปนะลัดลงมื้อเว้นมื้อเนาะพี่น้องบ่ได้ลงคุมื้อแบบวันเว้นวันนะภาษาไทยภาษาลาวอะมื้อเว้นมื้อนะเว้นมื้อลง บ่ได้ลงทุกมื้อ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะบ๊ายบาย